วันนี้เราจะมารีวิวที่ตัดเล็บซื้อทั่วไปนะ แล้วก็ยี่ห้อนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แค่อยากจะมาเทียบว่าทำไมเราต้องซื้อกรรไกรตัดเล็บแพง มันเป็น stainless steel ของแท้นะคะ ดูกันค่ะ ทั่วไปที่เราเคยใช้กันเนาะ อ่ะ ลองตัดดูฟังค่ะ เล็บเราก็เหนียวอยู่นะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้ค่ะ ทุกคนเสียงความต่าง ออกแรงไม่เยอะ ความคมของเขา เนี่ยค่ะ เรียบเนียนอย่างนี้ มีความ smooth และความไม่ได้แปะแปะแปะอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าลำเอียง มีนิ้วก้อยอีกนิ้วหนึ่งใช้แบบเดิมคุณฟังเสียงนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่แบบ เนี่ย คือสาเหตุว่าทำไมเรายอมลงทุนซื้อมีดตัดเล็บที่แพงบาย